สวัสดีครับ วันนี้ก็ น้าเก่ง พามาตกปลาอีกเช่นเคยเลยครับ แต่หมายนี้นะเป็นหมายที่ว่าน้าเก่งเคยมาตกแล้วแหละ แต่ชุดนี้น้าเก่งมาอ่อยไว้แล้ว2 วัน มาดูซิว่าจะมีปลาเข่าไหมนะ วันนี้เราจะมาตกไม้ตาย แต่ไม้ตายของน้าเก่งคือ ไม้ตายแบบ เบาๆ <laughs> ไม่ใช่ปิ่มน้ำนะครับ เกินปิ่มน้ำมาอีก จะเบามากเลย จะออกไปแบบ สไตล์แบบทรงกินดิบไปเลยอะ่ะ แต่ก็ไม่ถึงกินดิบแท้ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูว่ามันเป็นแบบไหนไม้ตายเบาๆ ทุ่นนะน้าเก่งจะใช่เป็นทรงเนี่ย สีชมพูหวานแหววเลย <laughs> แต่หางนี่เป็นหาง กระบอก เพราะว่ามันจะชัดดีครับ น้าเก่งถ้าตกไม้ตายน้าเก่งจะชอบแบบนี้ ทุ่นไม่ยาวหรอกประมาณสัก30 เซน31 32ประมาณนี้แหละ แล้วชุดปลายสายน้าเก่งก็คงไม่ต้องประกอบให้ดูนะ ก็จะเป็นนี่แหละ อันนี้มันเป็นชุดของตะกั่ววิ่งน้าเก่งชอบใช้ตะกั่ววิ่งไง นี่เวลาตั้งทุ่น น้าเก่งจะตั้งให้มันโผล่ประมาณนี้ เห็นไหม น้าเก่งจะตั้งให้โผล่หนึ่งข้อสีเลย ให้ลอยหนึ่งข้อสีแต่ เบ็ด น้าเก่งยังไม่ใส่อะเห็นไหม น้าเก่งจะใส่ตอนจบก่อนจะตก ปกติปิ่มน้ำเขาจะตั้งแค่เห็นนิดเดียวแค่นี้ใช่ไหมล่ะ แต่อันนี้มันเบาแล้วใช่ไหมแต่น้าเก่งก็เพิ่มให้มันเบาขึ้นไปอีก เบาๆ <laughs> ไปดูกัน ว่าในน้ำอยู่แค่นี้นะ เดี๋ยวน้าเก่งจะตั้งให้ดูได้ ก่อนจะตั้งทุ่นนะ รูด ทุ่นก็ stopper ให้มันสั่นๆไว้ก่อนนะครับ แล้วทุ่นเนี่ยมันจะต้องจมนะคอยดูนะ เห็นไหมนี่ของน้าเก่งจมเลยนะ เมื่อกี้นี่มันจมใช่ไหม พอมันจมตอนนี้น้าเก่งก็จะตั้งให้มันเหลือหนึ่งคอให้มันลอยหนึ่งคอสี น้าเก่งก็ตัดตะกั่วออก ตัดตะกั่วออก จนกว่ามันจะลอย หนึ่งข้อสี ตอนเนี้ยดูนะน้าเก่งตัดให้มันลอยหนึ่งข้อสีแล้วนะ เห็นไหม เนี่ยมันลอยอยู่ หนึ่งข้อสีนะ โอเคนี่คือน้าเก่งตั้งทุ่นเรียบร้อยแล้ว ก็หลังจากที่ว่าน้าเก่งตั้งทุ่นได้แล้วหนึ่งข้อสีนะ แต่นี่เวลาน้าเก่งตกน้าเก่งจะหาหน้าดินจุดที่ตกก่อน แต่ยังไม่ต้องใส่เบ็ด น้าเก่งจะให้มันอยู่ประมาณนี้ 4 ข้อสี หรือ 5 ข้อสีก็ได้มันดูชัดดีเพราะว่าลมมันแรงเชิงแรงวันนี้นะ อยู่ตั้งแต่ 1 2 3 4 4 ข้อสีนี่เลย โอเค ไปหาเดี๋ยวเราจะไปหาที่จุดที่ตกกัน แล้วก็โยนไปเลยหาจุดที่เราจะตก นี่เห็นไหม เนี่ยถ้าอย่างนี้มันยังไม่ถึงดินนะแต่เก่งจะขยับมานิดหนึ่ง เนี่ยถ้ามันขึ้นประมาณ เห็นไหม เนี่ย ถ้ามันขึ้นแบบนี้1 2 3 4แปลว่าตะกั่วมันแตะดินแล้วนะ โอเคเดี๋ยวนักเก่งจะตกเลยประมาณนี้แหละ ก็คือเราพอนักเก่งหาจุดที่ตกได้แล้วนะ นักเก่งก็จะมาใส่เบ็ด เบ็ดก็เป็น2ขอเนี่ยไม่ยาวแล้ว ชิ่งก็ประมาณ7 เซน 10 เซน ใครจะเอายาวก็ได้แล้วแต่ความถนัดเลยนะครับ นี่โอเค ส่วนเหยื่อนะ นักเก่งก็จะเป็น นวดนิ่มประมาณนี้ แต่นักเก่งคนเอานะไม่ได้นวด ก็จับจีบแล้วก็ตกเลยไม่มีอะไรมาก อันนี้มันต้องอาศัยความชำนาญนะ ถ้าใครบีบแรงมันก็เหยื่อมันก็จะแน่นไง นี่นะเก่งก็บีบเบาๆคนเอาเหยื่อมันไม่ค่อยแน่นหรอกเรามันอยู่ที่เหยื่อที่ตกด้วย ถ้าเหยื่อที่ตก แน่นมากก็ไม่ดี โอเค ไม้นี่เนี่ย ถ้าไม่มาอ่อยมันไม่ค่อยได้ตัวหรอก ปลามันยากเขา มันเป็นไม้ที่ว่าไม้สะก็จริงแต่มันเป็นแบบ มันไม่มีใครสนใจเนี่ยบางคนก็มาตกบางคนก็มาตกแล้วไม่ได้ปลาเขาก็ไม่มาน่ะ นั่นแหละถ้าไม่อ่อยมันไม่ได้ปลาแล้ว เอาปลาเขาแล้วเดี๋ยวนั้น เห็นไหมครับเห็นไหมเหมือนปลาเขานะเห็นทุ่นลงคอหนึ่ง นักเก่งก็ไม่มั่นใจนะเมื่อกี้ตอนแรกมันอยู่ขอสีเขียวนิดๆตอนนี้ขอสีเขียวมันหายนะ น้าเก่งอ่ะมาตอนมาอ่อยนะเก่งไม่ได้ถ่ายดูไงว่า เอาอะไรบ้างเดี๋ยว คลิปหลังนะเก่งจะทำเหยื่อ สำหรับอ่อยไว้ให้ดู ว่ามีอะไรบ้าง ลืมบอกไปว่า วันนี้นะเก่งนะ มีเวลาแค่ไม่กี่ชั่วโมงประมาณ2 ชั่วโมงครึ่ง ถึงเที่ยง ก็ถือว่ามาเช็คเหยื่อที่อ่อยแล้วกันวันนี้ได้ไม่ได้ไม่ว่ากัน ผ่านไป1 ชั่วโมง ยังเงียบอยู่เลยครับ แต่ปลาด้านข้างมันก็มีขึ้นน้ำให้เห็นเรื่อยๆนะ อ๋อ เหมือนปลากินเบ็ดเลยใช่ไหม นั่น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 เห็นไหม ทุกคนเห็นไหม นั่นใช่แล้วปลาเข้ามาแล้ว มันมีปลาขึ้นตลอดนะครับ บริเวณใกล้ๆแต่ไม่รู้เป็นปลาอะไร แต่ชาวบ้านแถวนี้นะบอกว่ามันมีชะโดด้วย แต่ผมก็ ไม่มั่นใจหรอกว่ามีจริงไหม แต่ปลาที่ขึ้นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเนี่ย ดูแล้วเหมือนจะเป็นปลานิล ปลานิลไส้ใหญ่อะไส้รูอะที่ผมสังเกตดูขึ้นแรงมากเลยนะ แต่มันยังไม่เข่าเฉยๆพูดง่ายๆมันยังไม่เข่านะครับ เดี๋ยวผมจะมาอ่อยกินเข่าแหละ เห็นไหมเห็นไหมมีปลากินเบ็ดแล้วนะ เห็นไหมเมื่อกี้เนี่ยทุ่นกดลงเลย ก็ดูมันจะถอนไหม นั่นนั่นนั่นกดลงแล้ว มาแล้ว รุ่นแล้วปลาเข่าทุนตัวแรกของเรา มันเป็นอะไรที่ น่าเก่งรุ่นเลยนะเพราะว่า ปลาเข่านี่ถือถ้าเข่าแล้วมันจะเข่าเรื่อยๆไง ก็อาการทุ่นนะมันก็ เหมือนอาการทุ่นไม้ตายทั่วไปนั่นแหละถอนจมเดินนั่นแหละ ไม้ตายเนี่ยบางทีเล่นอยู่ดีๆอยู่ดีถอนขึ้นเลยนะ ปลาเนี่ย บางทีอยู่นิ่งๆพอเล่นเล่นเล่นแล้วมันหายนะ บางทีสักพักหนึ่งมันก็คล้ายๆว่ามันไม่แสดงอาการต่อทุนน่ะอยู่ดีทุนถอนขึ้นมาเลยเนี่ย ต้องระวังแต่ไม้ตายมันก็ดีมันสบายใจดีตก ถ้ารักๆนะเก่งก็ชอบไม้ตายแล้ว สายธรรมชาตินะนักเก่งจะชอบตกไม้ตาย แต่ถ้าเป็นสายบ่อนักเก่งจะชอบตกบาลานเพราะว่าบ่อมันปลามันเข่าดีครับ มันไม่เหมือนธรรมชาติธรรมชาติปลาไม่ค่อยเข่า นะหายเลยพอเล่นเล่นหายเลย อย่างน้อยก็เป็นสัญญาณที่ดี ก็อย่างน้อยก็เป็นสัญญาณที่ดีว่า มีปลามาเข่าเบ็ดนะกิ่งเมื่อกี้เนี่ย แต่ตอนนี้มันทุ่นยังไม่ขยับเลยแค่กดลงไป ขอสีหนึ่ง เดี๋ยวรอลุ้นกันต่อ นั่นน่ะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เหมือนมันขึ้นมานิดหนึ่งอ่ะ แต่เก่งว่าปลาแหละ ถ้ามันถอนสักคอนะเก่งจะวัดเลยนะเนี่ย คือมันแค่ขยับขึ้นนิดเดียวไง แต่เก่งมันวัดได้มันก็ไม่ติดหรอก นะมันกดลงอีกนิดหนึ่งนะนะกดลงแล้วนะนะนะ เล่นอย่างเดียวเลยเล่นเบาๆเบาๆเดี๋ยว น้าเก่งจะเปลี่ยนสไตล์เหยื่อใหม่ เดี๋ยวน้าเก่งจะลองมันเหลืออีกประมาณชั่วโมงหนึ่ง เดี๋ยวน้าเก่งจะลองเปลี่ยนเป็นเหยื่อฝุ่นก็แล้วกัน เหยื่อนวดนิ่มพอก่อน เรียบร้อย น้าเก่งผสมเหยื่อฝุ่นเสร็จแล้วเดี๋ยวมาลองกันมาดูเม็ดแรกเป็นไงเหยื่อฝุ่น เหลือ3ขอดสี หายละ อย่างนี้ปลาเล็กมันชนทุน ไม่เอาน่ะกด กดกดแล้วมันก็หายแหละ โอ้ ไม่ ถอนเมื่อกี้นี่นะ ไม่เหยื่อฝุ่นเม็ดเลขเอาเลยถอนเลย เดี๋ยวดูใหม่เดี๋ยวดูเม็ดสอง ขยับอีกนิดหนึ่ง แม่เมื่อกี้นี่ถอนน่ะ ถอนสุดดอก <laughs> วัดไม่ติดแต่เหมือนมันสะกิดอยู่นะตอนนั้นเก่งวัดเมื่อกี้อ่ะ คนดูไม้นี่มันจะเล่นไหม พอเปลี่ยนเหยื่อฝุ่นกินเลยอ่ะจากเหยื่อนวดไม่กินสักทีอ่ะ บางทีมันก็ต้องเปลี่ยนเหยื่อแบบนี้แหละ แม่เมื่อกี้นี่ตัดเลย เครื่องมันร้อนเกินดับไปเฉยๆเลย ก็ตั้งแต่ที่ว่า มันถอนนะมันจะเข่าเรื่อยๆเลยนะครับนี่ตอนนี้นะ ตอนนี้ก็ยังเล่นพอโยนไปปุ๊บมันเล่นเลยนะ ฮะ มันก็ยังเล่นอยู่แต่ ที่ผมไม่ซูมอ่ะ ไอ้ มันร้อนมันเลยตัดกล้องมันร้อนมันเลยตัด มันใช้พลังงานเยอะเวลานะเก่งถ่ายนานๆน่ะ แบบจะให้เห็นอาการทุ่นแบบนานๆน่ะมันนั่นไง มันตัดพักเครื่องไปสัก10 นาที20 10 กว่านาทีนี่แหละ คลิปนี้คงไม่ได้ปลาลักดูแล้วนะ แต่ก็ไม่แน่เพราะว่ามันลงไปมันยังเหรียญอยู่เหลืออีก 2-3 ไม้มันยังมีโอกาสอยู่ เดี๋ยวดูกันไปเรื่อยๆแต่ยังไงก็ต้องมีซ้ำแน่นอนหมายเนี่ย
คุณยายน้อยสุขเพ็งมะนาว คุณยายเล็ก คงเพชร คุณยายหลัก สิงห์มะนาวและคุณยายบุญ จันเทพมะนาว ขอเชิญครับ ขอจากคุณยายที่แก้วและหลายพระราม การชุดต่อไปครับ หมายเลข คงแก้วมะนาว คุณกระต้อม สายสินมะนาว และ คุณอาติ๋วนะครับบ้านตะโกงามนะครับ ขอเชิญเลยครับ
ก็ดูแล้วคงจะไม่ได้ปลานะครับคลิปนี้ เดี๋ยว ตะเก่งอ่ะ จะกลับมาตกหมายนี่อีกครั้งต่อไป อีกสัก 2-3 วันเดี๋ยวค่อยมาดูกันใหม่ไม่นั่นก็อาจจะนานกว่านี้เดี๋ยวจะมาอ่อยไว้ก่อนอีกเดี๋ยวจะมาอ่อยไว้อีก แต่วันนี้ดูจากการปลาเข่านะปลามันเข่าช่วง5 โมง เสียดายไม้หนึ่งถอนน่ะ ถ้าว่ามันถอนสุดดอกเนี่ยถ้าไม่ที่จะเป็นปลาได้คือเป็นปลานิลเล็กครับ ปลายีโซกใหญ่ โอ้โห ปลาใหญ่ขึ้นครับ นี่เหยื่อที่เหลือนะเก่งจะอ่อยนะเรามาดูวิธีอ่อยว่านะเก่งอ่อยแบบไหน นี่นะเหยื่อมันจะเหลือแบบนี้ใช่ไหม ถ้าไปหมายไหนก็หาแถวนั่นแหละ นี่นะเก่งจะเอาดิน เอาดินพวกนี้แหละดินเหนียวนี่แหละนี่เนี่ยเอาดินพวกดินโคลนนี่แหละเนี่ย เอาสักปั้นหนึ่งก็ได้เนี่ย นี่เอาดินสักปั้นหนึ่งผสมก็หัวอาหารเลย เราจะผสมกันไปเลย เพราะว่าดินน่ะมันจะทำให้เหยื่อเราอยู่นาน เนี่ยเราผสมให้มันไปเลย ให้เหยื่อมันมากกว่าดิน <laughs> ไม่ใช่ว่าดินมากกว่าเหยื่อนะครับ เก่งจะทำเป็นสองปั้นไม่ทำปั้นเดียวหรอก เราจะโยนไปบ่อนที่จะตกนี่แหละ แต่ให้มัน ขยับเข้ามาใกล้ฝั่งประมาณสักศอกหนึ่งนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็กิ้งไปอีก นี่แหละ แต่จริงๆนะถ้าวันที่น่ะเก่งมาอ่อยน่ะเก่งก็จะมีเหยื่อแบบนี้ มันนั่นก็เป็นหัวอาหารแช่น้ำก็ได้ให้มันเละๆเลยแล้วก็มาหาดิน เอาดินมาจากอื่นก็ได้ขอถ้าดินเหนียวมันจะอยู่ได้นานหน่อย แล้วก็เอา ข้าวโพดสดเราอะข้าวโพดหวานอะ ซอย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 มา ประมาณ3 วัน อ่อยครั้งหนึ่ง แต่ถ้าว่าอ่อยเยอะ แบบว่าเป็น10 กิโลเลยข้าวโพดสัก10 กิโลนี่นะ อ่อยครั้งเดียวแล้วประมาณอีกสัก4 วันค่อยมาตก โอเคเดี๋ยว EP หน้า เรามาซ้ำหมายนี่ คลิปนี้ก็ไม่ได้ปลาสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามให้นะเก่งนะเดี๋ยวก่อนจะไป ใครที่สนใจทุ่นไม้ตายหางใหญ่แบบนี้ จะเอาสีชมพูแบบนี้เลยก็ได้ นะเก่งมีขายนะสั่งได้แต่นะเก่งไม่มีหรอกออเดอร์ที่ว่าทำไว้อะแต่สามารถสั่งได้ หรือจะเอาทุ่นขนนก ทุ่นอ้อ ทุ่นโฟมนาโนก็ได้แต่ตอนนี้โฟมนาโนนะเก่งไม่ค่อยผลิตแล้ว โอเคสวัสดีครับรู้เรื่องเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกัน